หลวงพ่ออุ้นเคยสักยันต์ให้ลูกศิษย์ไปหลายคน ล้วนแล้วแต่อยู่ยงคงกระพันชาตรี ภายหลังลูกศิษย์ของท่านมีนิสัยเกเรสร้างความเดือดร้อนใจให้ผู้อื่น ท่านมาพิจารณาดูแล้ว เห็นเป็นการส่งเสริมให้คนประกอบมิจฉาชีพ ผิดคดีโลกคดีธรรม ตั้งแต่นั้นท่านเลิกสักยันต์โดยเด็ดขาด ส่วนใครที่อยากได้รับประสิทธิ์ประสาทอักขระเลขยันต์จากท่าน ก็เมตตาทำให้แค่เพียงเป่ากระหม่อม หรือเจิมหน้าผากด้วยผงพุทธคุณ เพื่อความเป็นสิริมงคลเพียงเท่านั้นสำหรับวิชาณปัตตลอด หลวงพ่ออุ้นได้รับการถ่ายทอดเช่นเดียวกัน วิชานี้จะสังเกตได้ถึงวัตถุมงคลสำนักวัดตโนดหลวง มียันณปัตตลอด และณปัทมัง ปรากฏอย่างชัดเจน รวมทั้งวัตถุมงคลศิษย์สายหลวงพ่อทองสุขทุกรูป หลังจากนั้นหลวงพ่ออุ้นได้ไปกราบนมัสการพระอธิการชัน